เป็นเวลาหลายทศวรรษที่เราได้รับคำแนะนำว่าการย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและสมเหตุสมผลที่สุด เมื่อการใช้ชีวิตอิสระเริ่มยากลำบากมันถูกมองเป็นการเปลี่ยนผ่านตามธรรมชาติขั้นตอนที่รับประกันการดูแลและความสะดวกสบายแต่ถ้าความเชื่อที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางนี้กำลังฉุดรั้งคุณไว้ล่ะถ้าการออกจากบ้านไม่ใช่คำตอบบัตรเป็นปัญหาหลักก่อนที่คุณจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตมาค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านพักคนชราและทางเลือกอื่นที่อาจช่วยให้คุณควบคุมอนาคตของตัวเองได้ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใด ฮ่าฮ่า หนึ่ง ความจริงที่ไม่เคยพูดถึงเกี่ยวกับบ้านพักคนชรา เมื่อคุณนึกถึงบ้านพักคนชราภาพอะไรผุดขึ้นในใจ อาจเป็นโบรชัวร์สีสันสดใส ที่มีภาพผู้สูงวัยยิ้มแย้มพนักงานดูแลที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และคำสัญญาว่าจะได้รับการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแนวคิดนี้ให้ความรู้สึกปลอดภัยเหมือนตาข่ายที่พร้อมรองรับคุณในวัยชรามันทำให้ครอบครัวมั่นใจว่าคนที่รักจะได้รับการดูแลในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและเป็นระบบแต่ใต้คำสัญญาที่ดูสวยงามเหล่านั้นมีความจริงที่มักไม่ถูกพูดถึง ความจริงที่หลายคนไม่พบจนกว่าตัวเองหรือคนที่รักจะเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว ยกตัวอย่างคุณยายมะลิอายุ แปดสิบสอง ปีแม่ม่ายที่ย้ายไปบ้านพักคนชราหลังจากล้มหนักจนมีปัญหาการทรงตัวเธอเชื่อโบรชัวร์วางใจคำรับรองของพนักงานและหวังว่า จะได้อยู่ในที่ที่สะดวกสบายและปลอดภัยแต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ความจริงก็เผยออกมาตอนกลางคืนมีพนักงานเพียงคนเดียวที่ต้องดูแลผู้อยู่อาศัย สิบห้า คนนั่นหมายถึง สิบห้า คนที่ต้องการยาความช่วยเหลือในการเข้าห้องน้ำและการดูแลส่วนตัวคุณยายมะลิเคยรอถึงสองชั่วโมงเพื่อให้มีคนมาช่วยพาไปห้องน้ำปุ่มเรียกของเธอกระพริบโดยไม่มีคนตอบขณะที่พนักงานคนเดียววิ่งวุ่นจากห้องหนึ่งไปอีก ก็ห้องมันไม่ใช่การละเลยแต่เป็นเรื่องของจำนวนคนที่มากเกินไปไม่มีมือเพียงพอที่จะดูแลทุกคนได้อย่างที่ต้องการ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสมาคมดูแลสุขภาพแห่งประเทศไทยพบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้านพักคนชราขาดแคลนพนักงานเรื้อรังผลลัพธ์คือตารางการให้ยาล้มเหลวการดูแลสุขอนามัยถูกรีบเร่งและผู้สูงวัยต้องใช้เวลาอยู่คนเดียวนานกว่าที่คาดไว้ แล้วยังมีตารางที่เข้มงวดอาหารเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอาบน้ำ เมื่อพนักงานมีเวลาและเข้านอนตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่แทนที่จะมีอิสรภาพส่วนตัวหลายคนพบว่าตัวเองอยู่ในระบบที่ให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพมากกว่าความเป็นตัวตน และความเหงานั่นคือผลข้างเคียงที่เงียบแต่ร้ายแรงการวิจัยจากสถาบันผู้สูงวัยแห่งชาติระบุว่าการแยกตัวทางสังคมในบ้านพักคนชราเพิ่มอัตราภาวะซึมเศร้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้สูงวัยที่อยู่บ้านวันเวลาผ่านไปอย่างเลือนรางการมาเยี่ยมลดน้อยลงและหลายคนเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจางหายไปนี่คืออนาคตที่คุณจะเลือกหรือ สอง น้ำหนักทางอารมณ์ของการทิ้งบ้านไว้ข้างหลัง บ้านของคุณไม่ใช่แค่ผนังสีด้านมันคือฉากหลังของเรื่องราวชีวิตคุณทุกห้องเก็บเสียงหัวเราะความรัก และเวลาที่ใช้ไปอย่างมีค่าเคาน์เตอร์ครัวที่คุณสอนลูกๆทำขนมโรงรถที่คุณจิบกาแฟในเช้าที่เย็นสบายวงกบประตูที่มีรอยขีดวัดส่วนสูงของหลาน แต่ละพื้นที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่หล่อหลอมตัวตนของคุณแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณถูกขอให้ทิ้งมันทั้งหมดไว้ ยกตัวอย่างลุงสมชายครูเกษียณที่ใช้ชีวิต สี่สิบ ปีในบ้านไม้ หลังเล็กๆมันไม่ใช่แค่บ้าน มันคือส่วนหนึ่งของตัวตนเขาแต่เมื่อโรคข้ออักเสบ ทำให้การเดินขึ้นบันไดเจ็บปวดครอบครัวค่อยๆชักชวนให้ย้ายไปสถานดูแลเดินผ่านบ้านครั้งสุดท้ายเขาหยุดที่เตาผิงที่เคยอ่านนิทานให้ลูกสาวฟังนิ้วของเขาสัมผัสขอบเตาที่สึกกร่อนข้างนอกเขาลูบประตูสวนที่เขาร้างเมื่อหลายสิบปีก่อนการเก็บของไม่ใช่แค่การคัดเลือกข้าวของแต่เป็นการตัดสินใจว่าความทรงจำไหนที่เขาจะพาไปได้และอะไรที่ต้องทิ้งไว้ตลอดการเดินต่อมาเขาบอกลูกชายว่าฉัน ไม่ได้แค่ออกจากบ้านฉันทิ้งตัวเองไว้ที่นั่น ประสบการณ์ของลุงสมชายไม่ใช่เรื่องแปลกการศึกษาจากวารสารผู้สูงวัยพบว่าผู้สูงวัยที่ถูกบังคับให้ย้ายก่อนพร้อมมีความเสี่ยงสูงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเผชิญภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลการต่อสู้ไม่ได้อยู่แค่การทิ้งกำแพงแต่เป็นการสูญเสียตัวตัวตัวตนในบ้านคุณคือพ่อครัวชาวสวนนักเล่าเรื่องและผู้รักษาประเพณีในบ้านพักคนชราคุณกลายเป็นเพียงผู้อยู่อาศัยชื่อบนแฟ้ม และตารางที่ต้องปฏิบัติตาม รู้สึกอย่างไรเมื่อต้องแลกเรื่องราวชีวิตคุณกับบทที่คนอื่นเขียนการแทนที่พิธีกรรมส่วนตัวด้วยกิจวัตรของสถาบัน น้ำหนักทางอารมณ์ของการออกจากบ้านมักถูกประเมินต่ำมันไม่ใช่แค่การย้ายมันคือการเปลี่ยนแปลงที่หลายคนพบว่ายากกว่าที่เคยจินตนาการคุณพร้อมจะปล่อยวางหรือ สาม ความเสี่ยงต่อสุขภาพที่คุณอาจคาดไม่ถึง นี่คือเรื่องน่าประหลาดใจบ้านพักคนชราถูกโฆษณาว่าเป็นทางออกด้านสุขภาพสถานที่ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้สูงวัยปลอดภัยได้รับการดูแลและมีระบบการแพทย์รองรับแต่ถ้าแทนที่จะยืดอายุมันกลับทำให้อายุสั้นลงหลักอาจฟังดูเกินจริงแต่หลักฐานยากจะมองข้าม ลองนึกถึงรังผึ้งเต็มไปด้วยชีวิตแออัดและเต็มไปด้วยกิจกรรมตอนนี้จินตนาการว่า รังนั้นเต็มไปด้วยผึ้งที่เปราะบางติดเชื้อได้ง่าย และไม่สามารถบินหนีได้นั่นคือบ้านพักคนชราในช่วงฤดูไข้หวัดศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งประเทศไทยรายงานว่าผู้อยู่อาศัยในสถานดูแลระยะยาวมีโอกาสติดเชื้อจากโรงพยาบาลเช่นปอดบวมหรือเชื้อดื้อยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าผู้สูงวัยที่อยู่บ้านพื้นที่ใช้ร่วมกันการสัมผัสผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง และพนักงานที่ทำงานหนักเกินไปสร้างสภาพแวดล้อมที่โรคแพร่กระจายราวไฟป่าสำหรับระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ แม้แต่ไข้หวัดธรรมดาก็อาจกลายเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่การติดเชื้อไม่ใช่ความเสี่ยงเดียวยังมีกับดักของการขาดการเคลื่อนไหวที่บ้านคุณอาจเดินไปที่ตู้จดหมายทำอาหารง่ายๆหรือดูแลต้นไม้การเคลื่อนไหวเล็กๆที่ทำให้ร่างกายและจิตใจตื่นตัวในบ้านพักคนชราสิ่งเหล่านี้หายไปอาหารถูกนำมาให้งานนอกบ้านถูกจัดการและการเคลื่อนไหวลดลงเหลือน้อยนิดแม้จะดูเหมือนเป็นการผ่อนคลายแต่มันอันตรายการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากวารสารผู้สูงวัยแห่งประเทศไทยพบว่าผู้สูงวัย ในสถานดูแลสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวและการรับรู้เร็วกว่าผู้ที่อยู่ในบ้านถึงสองเท่า มันเหมือนรถที่จอดอยู่ในโรงรถ ถ้าไม่ใช้งานมันจะเริ่มขึ้นสนิม การอยู่บ้านแม้จะต้องมีผู้ช่วยบ้างจะเป็นทางเลือกที่สุขภาพดีกว่าหรือไม่ แม้ว่าบ้านพักคนชราจะให้การดูแลที่มีโครงสร้างแต่ก็มาพร้อมความเสี่ยงที่มักไม่ถูกกล่าวถึงก่อนที่จะคิดว่าสถานดูแลเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดลองถามตัวเอง มันจะช่วยให้คุณเจริญเติบโตจริงๆ หรือแค่ช่วยให้คุณมีชีวิตอยู่ หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์หนึ่งด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน สี่ ทางเลือกการอยู่ในบ้านด้วยการวางแผนอย่างชาญฉลาด หากบ้านพักคนชราไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์แบบแล้ว อะไรคือคำตอบ คำตอบอาจใกล้กว่าที่คุณคิด ในบ้านของคุณเองการอยู่ในบ้านหมายถึงการอยู่ในที่ที่คุ้นเคย พร้อมปรับเปลี่ยนอย่างชาญฉลาดเพื่อความปลอดภัย และความสะดวกสบายมันไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความช่วยเหลือแต่เป็นการสร้างระบบสนับสนุนที่ช่วยให้คุณรักษาความเป็นอิสระและตัวตน ยกตัวอย่างคุณป้าสุวรรณอายุ เจ็ดสิบแปด ปีตั้งใจจะอยู่ในกระท่อมที่รัก หลังจากผ่าตัดเปลี่ยนสะโพกแทนที่จะย้ายไปสถานดูแลเธอทำการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์ ติดราวจับในห้องน้ำสร้างทางลาดาที่ระเบียง และสวมกำไลแจ้งเตือนทางการแพทย์ที่เรียกความช่วยเหลือได้ ด้วยการแตะครั้งเดียวเธอจัดให้มีผู้ดูแลมาเยี่ยมสัปดาห์ละสองครั้ง เพื่อช่วยทำอาหารและงานบ้านขณะที่เพื่อนบ้านแวะมาดื่มชาและพูดคุยผลลัพธ์คือ คุณป้าสุวรรณยังเป็นตัวเอง ยังคงดูแลสวมมะลิยังงีบในเก้าอี้ตัวโปรดยังใช้ชีวิตในแบบของเธอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่ารายงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสมาคมผู้สูงวัยแห่งประเทศไทย พบว่าผู้สูงวัยที่อยู่ในบ้าน พร้อมการสนับสนุนที่เหมาะสม มีความพึงพอใจในชีวิตสูงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังประหยัดเงินได้หลายหมื่นบาทต่อเดือนเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในบ้านพักคนชรา ซึ่งอาจสูงถึง สี่สิบ ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ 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 บาทต่อเดือนหรือมากกว่านั้น การปรับปรุงบ้านง่ายๆ แสงสว่างที่ดีขึ้น พื้นกันลื่นบันไดลิฟต์ หรือเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะสามารถเปลี่ยนบ้านให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย และสะดวกสบายสำหรับการสูงวัยเพิ่มการดูแลแบบพาร์ทไทม์บริการส่งอาหารหรือโปรแกรมชุมชนและการอยู่ในบ้านจะไม่ใช่แค่เป็นไปได้แต่เป็นทางเลือกที่ดีกว่า กุญแจคือการวางแผนยิ่งคุณเริ่มปรับปรับเปลี่ยนเร็วเท่าไหร่การควบคุมอนาคตก็ยิ่งง่ายขึ้นลองถามตัวเอง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆอะไรที่ทำให้บ้านของคุณปลอดภัยและน่าอยู่ขึ้นได้ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นราวจับระบบแจ้งเตือนฉุกเฉิน หรือแค่เคลียร์สิ่งกีดขวางทุกอย่างก้าวสู่การสูงวัยอย่างชาญฉลาดที่บ้านคือก้าวสู่การรักษาอิสรภาพการอยู่ในบ้านจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณหรือไม่ ห้า พลังของการควบคุมชีวิตตัวเอง ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นคือของขวัญ โอกาสใหม่ ในการตัดสินใจที่กำหนดวันของคุณการสูงวัยไม่ได้หมายถึงการยอมจำนนต่อการควบคุมลองนึกภาพการตื่นขึ้นและเลือกเวลาทานอาหารเช้าเลือกดูรายการที่ชอบหรือนั่งลงในเก้าอี้ตัวโปรดพร้อมปริศนาอักษรไขว่ ตอนนี้ลองนึกภาพอิสรภาพนั้นค่อยๆหายไปถูกแทนที่ด้วยตารางที่เข้มงวดซึ่งคนอื่นกำหนด การควบคุมไม่ใช่แค่ความหรูหรามันจำเป็นต่อความเป็นอยู่ที่ดีการวิจัย จากวารสารจิตวิทยาแห่งประเทศไทยพบว่าผู้สูงวัยที่มีการควบคุมชีวิตประจำวันมากขึ้นสามารถมีชีวิตยืนยาวขึ้นถึงเจ็ดปีทำไม เพราะพลังในการตัดสินใจทำให้จิตใจเฉียบคมจิตวิญญาณมีส่วนร่วม และสุขภาพโดยรวมแข็งแรงขึ้น เมื่อคุณกำหนดวันของคุณได้มันให้ความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมาย และแรงจูงใจ ข่าวดีคือการอยู่ในความควบคุมไม่จำเป็นต้องเป็นอิสระโดยสมบูรณ์ แค่จัดชีวิตให้คุณยังเป็นศูนย์กลางของการตัดสินใจการจ้างผู้ดูแลไม่กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ช่วยให้คุณได้รับความช่วยเหลือที่ต้องการขณะที่ยังทำสิ่งงอต่างๆในแบบของคุณการจัดบ้านใหม่เพื่อความสะดวกช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและปลอดภัยแม้แต่การเลือกเล็กๆเช่นการวางแผนมื้ออาหารหรือกำหนดเวลาเข้านอนก็เสริมสร้างความเป็นตัวคุณ การอยู่ในบ้านแทนที่จะย้ายไปสถานดูแลช่วยให้คุณยังคงกำหนดชีวิตได้แทนที่จะปรับตัวเข้ากับตารางของสถาบันคุณเลือกได้ว่าจะใช้เวลาอย่างไรอิสรภาพนี้รักษาตัวตนของคุณเตือนคุณว่าคุณยังเป็นคุณ การได้เป็นผู้ตัดสินใจมีความหมายแค่ไหนการเปลี่ยนแปลงเล็กๆอะไรที่คุณทำได้วันนี้เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังควบคุมชีวิตตัวเองไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงบ้านสร้างเครือข่ายสนับสนุนหรือวางแผนสำหรับอนาคตทุกย่างก้าวสู่ความเป็นอิสระคือก้าวสู่ชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขมากขึ้น หก ความจริงทางการเงินที่อาจทำให้เงินออมคุณหมดไป มาคุยเรื่องเงินกันเพราะเมื่อพูดถึงบ้านพักคนชราค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเร็วลองนึกภาพเงินออมของคุณเหมือนถังน้ำที่มีรอยรั่วตอนแรกคุณอาจไม่สังเกตแต่เมื่อเวลาผ่านไปหยดน้ำกลายเป็นน้ำท่วมและเงินที่คุณหามาอย่างยากลำบากก็เกือบหมดไป ในประเทศไทยค่าบ้านพักคนชราอยู่ระหว่าง สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนนั่นคือ สี่แสนแปดหมื่น ถึง หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านบาทต่อปีลองยืดออกไปเป็นทศวรรษ สี่ แปด ล้านถึง สิบสี่จุดสี่ ล้านบาท และถ้าคุณหวังว่าประกันสังคมจะครอบคลุมคิดใหม่ได้เลยประกันสังคมครอบคลุมแค่การฟื้นฟูระยะสั้นไม่ใช่การดูแลระยะยาวสวัสดิการจากรัฐมันช่วยได้แต่เฉพาะเมื่อคุณใช้ทรัพย์สินเกือบหมดแล้ว ทำให้คุณแทบไม่เหลือการควบคุมทางการเงิน ตอนนี้ลองพลิกมุมมองการอยู่ในบ้านพร้อมการสนับสนุนที่เหมาะสมไม่ใช่แค่ทางเลือกด้านวิถีชีวิต แต่เป็นการตัดสินใจทางการเงินที่ชาญฉลาดลองพิจารณาค่าใช้จ่ายการติดตั้งทางลาดอาจเสียค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาทการจ้างผู้ดูแล สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ที่ชั่วโมงละ สองร้อย บาท นั่นคือประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน บาทต่อปีแม้จะรวมการปรับปรุงบ้านและความช่วยเหลือพาร์ทไทม์ค่าใช้จ่ายก็ยังเป็นเพียงเศษเสี้ยวของบ้านพักคนชราแถมคุณยังได้อยู่ในที่ที่คุ้นเคยพร้อมรักษาเงินออมไว้ได้มากขึ้น คุณจะทำอะไรกับเงินนั้นแทนได้บ้างท่องเที่ยวลงทุนในอนาคตของหลานหรือแค่รู้สึกสบายใจที่เงินของคุณไม่ได้หายไปกับค่าธรรมเนียมสถาบันการเลือกไม่ใช่แค่เรื่องที่คุณจะอยู่ที่ไหน แต่เป็นวิธีปกป้องสิ่งที่คุณสร้างมาด้วยความยากลำบาก ก่อนที่คุณจะคิดว่าบ้านพักคนชราเป็นทางเลือกเดียวลองถามตัวเองการอยู่ในบ้านจะเป็นการตัดสินใจทางการเงินที่ดีกว่าหรือไม่ด้วยการวางแผนที่เหมาะสมคุณสามารถรักษาทั้งความเป็นอิสระและความมั่งคั่งของคุณได้คุณจะเริ่มทำอะไรวันนี้เพื่อทำให้มันเกิดขึ้น เจ็ด ผลกระทบทางจิตใจและวิธีปกป้องตัวเอง ลองมองข้ามด้านร่างกายและการเงินของบ้านพักคนชรา แล้วผลกระทบทางจิตใจ และอารมณ์ล่ะ ลองนึกภาพดอกไม้ที่ถูกถอนรากจากดินหากขาดสารอาหารและความมั่นคงจากสภาพแวดล้อมมันจะเริ่มเหี่ยวเฉานั่นคือความรู้สึกของผู้สูงวัยหลายคนเมื่อย้ายไปสถานดูแลพวกเขาสูญเสียจุดมุ่งหมาย และกิจวัตรประจำวันกลายเป็นวงจรของการรอคอย รออาหารรอผู้มาเยี่ยมรอกิจกรรมตามตาราง การศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากวารสารจิตวิทยา และการสูงวัยพบว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้อยู่อาศัยใหม่ในบ้านพักคนชราแสดงอาการเสื่อมถอยทางความคิดภายใน หก เดือนทำไม ปัจจัยสำคัญคือการสูญเสียความเป็นอิสระอย่างกระทันหันเมื่อคุณไม่สามารถควบคุมสิ่งพื้นฐานในชีวิต ตื่นเมื่อไหร่กินอะไรหรือใช้เวลาอย่างไร มันบั่นทอนความเฉียบคมทางจิตใจและความเป็นตัวคุณ ตอนนี้ลองเปรียบเทียบกับการอยู่ในบ้านแม้จะมีผู้ช่วยบ้างคุณก็ยังควบคุมได้คุณยังคงเป็นชาวสวนของชีวิตตัวเองเลือกได้ว่าจะตัดแต่งหรือปลูกอะไรสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยของบ้านชั้นวางหนังสือที่คุณเติมเต็มห้องครัวที่คุณเคยทำอาหารเก้าอี้ที่พอดีตัวช่วยรักษาตัวตนของคุณการศึกษาระบุว่าผู้สูงวัยที่อยู่ในบ้านพร้อมการสนับสนุนที่เหมาะสมมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าและการเสื่อมถอยทางความคิดช้าลง กุญแจในการปกป้องตัวเองไม่ใช่แค่การอยู่บ้าน แต่เป็นการมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการดูแลสวนเขียนทำอาหารหรือเล่นดนตรีการทำให้จิตใจและร่างกายตื่นตัวเป็นสิ่งสำคัญ ลองถามตัวเองอะไรคือสิ่งที่คุณรักและจะต่อสู้เพื่อรักษาไว้ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรจงยึดมันไว้แน่นเพราะท้ายที่สุดการสูงวัยไม่ใช่แค่การเพิ่มปีให้ชีวิต แต่เป็นการเพิ่มชีวิตให้กับปีเหล่านั้น ตอนนี้เมื่อเราได้ค้นพบความจริงของบ้านพักคนชราพลังของการอยู่ในบ้านและความสำคัญของการควบคุมชีวิตคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างข้อมูลเหล่านี้เปลี่ยนมุมมองต่ออนาคตของคุณหรือไม่ เราอยากฟังจากคุณคอมเมนต์ด้านล่างและแชร์หนึ่งสิ่งที่คุณเรียนรู้วันนี้และวางแผนจะนำไปใช้ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงบ้านเล็กๆวางแผนการเงินหรือแค่การตัดสินใจที่จะมีส่วนร่วม และเป็นอิสระการเดินทางของคุณมีความหมาย หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราการสนับสนุนของคุณช่วยให้เรานำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่ามากขึ้นสำหรับคุณและคนอื่นๆที่ต้องการสูงวัยด้วยความฉลาดและมั่นใจแล้วพบกันในวิดีโอหน้า